2,700
เหมือนมันเริ่มยืดแล้ว
3,800
ผ้าเริ่มยืดแล้ว
จะอยู่ที่3มาหรือไปต่อ
ไปต่อเลยค่ะ
ต้องถามด็อกเตอร์ครับ
เอาแล้วแต่นะครับผมสี่เอาสี่นะหยุดทีเดียวเลย
3,000 ละ
เอาสี่เลยก็ได้เอาสี่แล้วก็พอ
3,300 3,400 3,500ก็พอแล้วละครับเอาละ3,500ละ3,500โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
ไม่กล้าดิมันดี ไม่กล้าไปเคาะอย่างเงี้ย